โอเค สวัสดีครับ Touring Maker ชาวไทยทุกท่านนะครับ วันนี้ Touring Edition TV Show ขอส่งผลงานรอบดึก นอกสถานที่ครับเพื่อนนะครับ นี่ นะครับ ตอนนี้เป็นเวลา 4 ทุ่มแล้วนะครับ จบงานเรียบร้อย นะครับ ดูก่อน อ้าว โจทย์วันนี้นะครับ ลูกค้าสั่งชุดปี๊บอลูมิเนียม โจทย์ก็คือต้องการปี๊บอลูมิเนียม ที่สามารถที่จะติดตั้งชุดพักแขน ที่พักแขนนะครับ และแน่นอนครับต้องมีเบาะพิง ขอแบบแข็งแรงแข็งแรงพร้อมกับตัว rack ท้ายที่เอามาใช้กับ Forza 300 นะครับ ตัวนี้เป็น Forza 300 Gen 2 นะเพื่อนนะ นี่ฮะ สีสวยเลยทีเดียว สีนี้สีทำมาใหม่พิเศษ ลูกค้าทำมาเอง นี่ฮะ เพื่อใครเพื่อลูกน้อยผู้น่ารักนะครับ คุณพ่อคันนี้เนี่ยอยู่แถบประเทศราชบูรณะนะครับ โจทย์ก็คือจะต้องไปรับลูกสาวทุกวัน แล้วก็จะได้หลังจากกลับจากโรงเรียนเนี่ย บางทีลูกเผลอหลับไประหว่างทางนะครับ เจ้าที่พักแขน ชุดนี้นะครับ จะได้ล็อก นี่ ล็อก น้องไว้นะครับ อยู่กับที่ นะฮะเบาะพิงเรียบร้อยเรียบร้อยแบบนี้เลย ตัวปี๊บหลังนะครับ ความจุ 55 ลิตรกล้องนะความจุ 55 ลิตร สามารถที่ใส่หมวกกันน็อกได้1ใบกล้อง นะ กระเป๋านักเรียนเนี่ย ถ้าเป็นกระเป๋านักเรียน ประถมแล้วก็มัธยมตอนต้น <laughs> ต้องใช้คำนี้นะเฮ้ยไม่ใช่สิ มันต้องมัธยมตอนปลาย มัธยมตอนปลายไม่ค่อย มีของในกระเป๋านะ ถ้าสมมุติว่าจะใส่จริงๆเนี่ยนะครับ สามารถที่จะใส่กระเป๋านักเรียนไซส์ขนาดกลางได้เลยสบายๆ1ใบลองดูเลย ปึ๊บ ด้านนี้ครับ นะครับ ภายใน 55 ลิตรเนี่ย ถ้าไซส์ของเขาสามารถที่จะใส่หมวกกันน็อกได้1ใบนะ มาพร้อมกับตัวสายรัดกันกระแทกแบบนี้เลยนะครับ กระเป๋าที่ตัวฝาของตัวปี๊บเนี่ยจะมี inner มาให้แบบนี้ ตัว inner ก็สามารถที่จะใส่ของจุกจิกได้นะครับ แล้วก็ตัว inner เองเนี่ยสามารถที่จะดึงออกมาซักทำความสะอาดได้แบบนี้เลยปึ๊บนะครับ ที่ตัว body ก็เหมือนกันที่ body เนี่ยก็จะให้ตัว inner กันกระแทกมาให้แบบนี้เช่นกันนี่ครับ ตอบคำถาม นะครับ ว่าตัวปี๊บเนี่ยสามารถเอากุญแจเดี๋ยวต้องขอกุญแจหน่อย ขอกุญแจนะตัวปี๊บสามารถที่จะถอดออกจากตัว rack ได้อย่างสบายๆนะ นี่ครับ ใช้กุญแจแค่ดอกเดียว นะครับไขกุญแจครับ กดล็อก กดสลักลงครับ เก็บสลักก่อนนะครับ แล้วก็ดึงตัวปี๊บถอยหลังตรงๆเลย ปึ๊บนี่เท่านี้เลย นี่ นะครับ ชุดถาดล็อก นะชุดถาดล็อกกับชุด rack จะติดตั้งด้วยกันแบบนี้ครับ สำหรับเพื่อนที่สั่งซื้อไปติดตั้งกันเองนะครับผมเวลาเราติดตั้งเนี่ยนะโอ้ขอบคุณครับขอบคุณครับโอ้โหช่วยทำมาหากินด้วยโอ้โหน่ารักมากลูกค้านะเวลาติดตั้งเนี่ยแนะนำเลยว่าพยายามกระจายน้ำหนักนะครับชุดน็อตพยายามติดตั้งแบ่งนะครับคู่หน้า2ตัวคู่หลัง2ตัวนะครับ rack ที่ลูกค้าสั่งเลือกใช้นะครับ rack ตัวนี้เป็น rack อลูมิเนียม CNC เป็นงานของ GTR นะครับสวยๆเนียบๆคลิปๆแบบนี้เลยยิ่งโดยเฉพาะเวลาที่มันมาอยู่กับกันตกที่เขาไปหุ้ม Kevlar มาสวยๆแบบนี้มันดูหูมันดูเท่ขึ้นมาหลายเบอร์เลยทีเดียวเพื่อนนี่ฮะ rack GTR และก็ Revolution ถือเป็น 2 ยี่ห้อที่เราแนะนำให้ยึดติดกับตัว Forza ไม่ว่าจะเป็น 300 หรือ 350 นะครับผมเพราะเขาเป็น rack ที่แข็งแรงที่สุดในปัจจุบันนะครับแล้วไม่ต้องกังวลเรื่องการบรรทุกน้ำหนักที่สำคัญคือเขาสูงนะครับดูด้านล่างนิดนึงครับ ด้านล่างเนี่ยเวลาที่เราใช้ rack พวกนี้เนี่ยอลูมิเนียม CNC แบบนี้ครับเวลาที่เรายึดชุดน็อตที่ให้มาเนี่ยเราสามารถที่จะร้อยได้แบบนี้เลยเพื่อน นะครับไม่จำเป็นต้องใช้เหล็กปีกนก หนีบให้มันดูเกะกะสายตานะครับให้มันดูขัดตาขัดใจเลยแต่ถ้าเป็นกรณีที่สั่งซื้อตัวปี๊บไปแล้วไปใช้กับ rack กันตกเขาเรียกอะไร rack ตะแกรงคล้ายๆตะแกรงปิ้งปลานะที่เป็น rack ซี่ๆนะครับอันนั้นแหละจำเป็นที่ต้องใช้เหล็กปีกนกด้วยนะครับเวลาใส่ ครับปี๊บครับ เวลาใส่นะครับเราก็ให้ตัวสลัก มันเข้าเดือยหมดเนี่ยทั้ง4หมุดนะครับเข้าพร้อมกัน ชิป ตรงครับ เรียบร้อย นะครับแล้วดูให้มันเข้าล็อกให้เรียบร้อยจุดสังเกตนะลองเมื่อเรามั่นใจว่าเขาเข้าล็อกแล้วเนี่ยนะครับยกขึ้น ทดสอบดูไม่โยกนะครับเมื่อทดสอบแล้วนะครับปลดตัวชุดล็อกลงมาเกี่ยวกับตัว rack ที่ตัวถาดตัวนี้ครับ แล้วดึงกลับ แล้วล็อกปึ๊บ จุดสำคัญคือจุดนี้ต้องล็อกตลอดเวลานะเพื่อนนะการมันดีดตัวนะครับอย่างที่บอกว่ากุญแจให้มา2ดอกแต่ใช้แค่ดอกเดียวใช้ทั้งตัวปุ่มล็อกและตัวเปิดฝา ปึ๊บ อันนี้ล็อกฝาเรียบร้อย เท่สวยลงตัวแล้วก็ตอบโจทย์ การเดินทางการใช้งาน นี่ครับ สนนราคาเซตนี้ทั้งเซตนะครับก็จะมีตัวปี๊บเบาะพิงชุดพักแขน rack ท้ายนะครับแต่ถ้าเป็น Forza 350 ต้องสั่งซื้อกันตกด้วยนะแต่ถ้าเป็น300เขามีของเขาอยู่แล้วนะครับสั่งซื้อกันตกชุดนี้ครับ แล้วก็ถ้ากันตกของแท้ของ Honda แท้เขาไม่ได้ทำลาย Kevlar มาให้นะ Kevlar นี่ไม่ทำกันเองนะเพื่อนนะฝากด้วย โอเคขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามชมครับขอบคุณทุกคนที่อุดหนุนสินค้าของเราเดี๋ยวมีอะไรเราอัปเดตกันอีกทีวันนี้ต้องไปก่อนครับสวัสดีครับ